สวัสดีค่ะใหม่สุงคานะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราจะพาพี่พี เอฟ ซี ไปที่ไหนนะคะ คือแบบโอ้โหบรรยากาศนี่คือคล้ายๆเหมือนในป่าอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะ เราก็มีอ่ากิจกรรมเหรอเขาเรียกว่าไงดีอะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ก็มีอะไรทำนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าน้องบัวหองไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวไปเจอสาวๆกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอ่า จะเจอใครบ้างนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยไม่ อะไรนะ เขาเรียกว่า เอ้ยพูดไม่เป็นแล้ว ต้องเจอสาวๆแน่นอนนะคะ คือแบบสาวๆเยอะนะคะ คลิปนี้ไม่พลาดนะคะ พี่ๆทุกคนอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะไปทำอะไรที่ไหนเนาะ
อันนี้คือบ้าน
อันนี้ก็คือจะเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่เรามานะคะ แต่ว่ามากับสาวๆหลายคนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเนาะว่ามีใครบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ชมวิวอ่า ตามบ้านตามอะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะ
ใช่
<laughs> มามาค้างที่นี่สักคืนไหม
ใช่เนี่ยเนี่ย
<laughs>
น่าอยู่จริงๆ
นี่ก็มามากับ้สาวสวยนะคะกำลังถ่ายคลิปอยู่ไม่สงค่ะ
โอ สวัสดีค่ะโอ้ยแบบ
เอ้ยใครเอ่ยใครเอ่ย
ก็เยอะจำได้ไหม
จำได้ไหม
จำยังได้หรือเปล่า
<laughs> ค่ะพี่เหมยนะคะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันไงเนาะเดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่อีกงานแต่งเดี๋ยวมาจัดเต็มอีกแล้วพี่ใหม่เดี๋ยวจะจัดเต็มอีกทีนึง
มา ใช่ นานๆ น้องน้องใหม่น้องใหม่พี่ใหม่ มาอีกแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ก็คือแบบพาสาวๆลุยตะลุยขึ้นลอยนะคะ ก็มา อ่าเอาอะไรมา
โอ
ขน้มอะไรต่างๆ มาแจกนิดหน่อยนะคะ
เออ
<laughs> ให้น้องแป้ง โอ้ นี่พี่น้อง
โอ้
พี่น้องที่นี่นะคะ
สามวาโอ้เดี๋ยวเราไปดูเฮือนสามวาอ่ะ
เออ
บ้าน
ไม่รู้เราก็ไม่เคยรู้
เฮินสามบา
ยังไงอะเพื่อนทำวะ
บ้านที่มันมีสามวา
อ๋อ
มันจะ
อ๋อเฮินสามมา <laughs> ไม่ใช่เนินสามบา
เฮ้ย เพื่อนทำ
คุณครู
เอ
<laughs>
ที่พักของคุณครู
อคุณครู เอ
อ๋อ
อที่พักของคุณครู
อันนี้เป็นที่พักของคุณครูนะคะที่เราเห็นเนี่ยสังกะสี
เอออันนี้ที่พักของคุณครูมีสังกะสีอ่ะ
อ่า
โอ
เอาเราก็งง
้ เออ
<laughs> นี่ สาวสวยสาวสวยอยู่บนนี้วันนี้ไม่สูงค่ะ ไม่สูงค่ะ
คุณหัน หันเธอตั้งเดิน
นี่ก็จะจะพาไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราตามสาวๆไปเลยนะคะ
นี่หมู่บ้าน
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างถ่ายไปหมดเนาะเดี๋ยวก็เราไปคุยกับเมาส์มอยกับสาวๆหน่อยนะคะ
หมู่บ้านแอนตาแป
เพราะว่าเราก็อ่านานๆเจอกันเป็นเป็นผงเออเป็นผงไม่ใช่สิเป็นกลุ่มเนาะเป็นกลุ่มเป็นที่นะคะ ไม่ใช่แบบเป็นผงเป็นผงเนี่ยจะเป็นบัว <laughs> พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะคะ อ่าก็เดี๋ยวเราตาอ่าเราชมบรรยากาศตามหมู่บ้านไปหน่อยนะคะแล้วก็เอาของอะไรของกินนิดๆหน่อยๆนะคะมาแจก เด็กๆหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะก็มาเที่ยวด้วยนะคะ พามาชมแบบชนบทอะไรต่างๆนะขนมนะคะ ต่างคนก็ต่างหิ้วไปนิดนึงนะคะ อืม
เห็นคนมา
อุ้ยหมูอ่ะ
เอออัน
อุ้ย
มันเคยเห็นคนมา
หมูป่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่นะพี่
อ๋อมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีเครื่องสี
เออ อุ้ยเสียงหมาเห่า
หมาเยอะมาก
หมาเห่าต้อนรับเราอะ
ต้อนรับคือเขาไม่เคยเห็นอันคนมาไงคนสวยมาไงเอ้ย้
เอ้ ย เอ มาเราขึ้นไปนะ
คนสวยมา โอ้ดู
เราขึ้นไปโอ้ไปถึงนู่นนะไปถึงนู่นละ เดี๋ยวเราไม่ทันเขาละ เนี่ย โอ้ยสาวสาว สาวสาว ขึ้นไปไม่รอกันเลย เฮ้ยขึ้นไม่รอกันเลย ไม่รอกันเลย ไม่รอกันเลย
นี่ทางนี้นะ
โอ้ อะไรเห่าอ่ะเห่าคนสวย <laughs> เหนื่อยไหมตอนนี้ โอ้แต่ละคน
แต่ละคนดื้อ หักแล้วค่ะ
ขาสิหัก อุ้ยเฮ้ยน้องๆเข้ามานี่นี่
โอ้ โอ้
ไม่ไปฝั่งนู้นมา
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่
ไปถ่ายไม่ทันไปถ่ายไม่ทันไป
อะไรนะที่ น้ำน้ำดิน
น้ำดินเก่า
ฮะเก่าหรือแอน
น้ำดินเก่า
อ๋อเหรอ
<laughs> น้ำดินเก่าค่ะ
พูดผิด
เส้นทางหมู่บ้านนี้เข้ามาทางอะไรนะเออหมู่บ้านบานกวานซึ่งไม่ไกลประมาณ
ค่ะ ใช่
เออประมาณสิบกิโลกว่านิดๆนะ
ก็ไกลอยู่ว่าไม่ไม่ไกลเหรอ
สิบกิโลไม่ใช่หรอกคือแบบปีนปีนดอยอะได้แต่ว่าขึ้นมาบนดอยไม่ใช่แล้ว
อ๋ อ ใช่ <laughs> ก็
น้องหมาทักทายไม่หยุดแล้วจ้า
เห่าเห่าเลยตอนเนี้ยเนี่ยตอนนี้พี่พี่เออพี่เหมยเขากำลังแบบคุยกับพี่น้องอะไรนะ
ค่ะ ชาวแอน
พี่น้องสาวแอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอ่อตอนนี้เราพามาแจกขนมเด็กๆนิดหน่อยได้ปะ
เนาะอันนี้เป็นของติดไม้ติดมือแล้วก็มาเยี่ยมชมเพ่ราะว่าที่นี่มันคือมาสร้างมาสร้างวัดไว้เนาะ
ใช อ๋อใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูผลงานอะไร
ก็พามาชมบรรยากาศเนาะ
ไปสวยมาก
ค่ะตามวิวแบบเชียงตุงชนบทเนาะ เนาะ
บอกเคยมายัง
<laughs> ไม่ยังไม่เคยมาเลยที่นี่
โอ้ มาง่ายมาง่ายค่ะ
แล้วเคยมาหรือยังเนี่ย
เหมือนเคยผ่านผ่านไม่รู้มันไม่ใช่ที่แล้วมั้ง
จำไม่ค่อยได้อะ
อืมนานมาแล้ว
นานมาแล้วนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมที่ที่อื่นต่อนะคะตอนนี้ก็รอเอ่อสาวๆถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะเนี่ย เฮ้ยเขาคุยอะไรกันนะเดี๋ยวเราไปดูหน่อย อ๋ออยู่สองคนนี่
ก็ไปกันดีกว่านะ
อืม
นี่ให้น้องๆเก็บภาพ ใครเป็นน้องใครเป็นพี่ไม่รู้ค่ะตอนนี้ ฮะ
จะไปไหน
ใครมารอเนี่ยใครมารอเนี่ย
เพื่อน
ว้า
เพื่อนที่รัก
ใครเขาจะมา
ให้ยู
ค่ะ
จีบ สวัสดีจ้า
ไม่
เขาจะมาจีบน้องแป้งหรือเปล่า
เอา
เอ้ยเป็นผู้ชายแล้วผู้หญิงผู้หญิง
เออเนาะ
ถามดูเขาจะมาจีบน้องแป้งหรือเปล่า
เขาผมยาวเราก็เลยพูดว่าเขาเป็นผู้สาวผู้สาวงามเออไป
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวดี
ไป
บอกมานี่ เอออะไรวะ
เอ้ย
ผู้บ่าวมาจีบเนี่ย
เรียว
คือแบบสาวๆมาหลายคนมากๆเลยนะคะ
อะไรวะ เข้ามาบอกการนู่นนี่ มา
คุยกันรู้เรื่องไหม
เออ
คุยกันรู้เรื่องไหม
อันนี้สะพานสู่แห่งความสวย
พี่ไหมจะอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวไปก่อนนะนะ
อยู่นี่ เนี่ยมือ
โอ้กันหนูอะไร
อันนี้สะพานแห่งความสวย เยี่ยมเลยเห็นไหม
ค่ะ นี่กำลังแกะโทลินสงนะคะโอ้พี่เหมยพี่เหมยคุยสนุกเลย
นุ
นานเลยเนี่ยเพลินเลย
คนคนแปลภาษาให้เราไปไปแล้วเนี่ย
เอ้ยโอ้หอมหนุ่มหนีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ไปไปต่อพี่เหมยแล้วเร็ว โอ้ยถนนที่เราจะไปถนนไม่ใช่ สะพานของเรานะคะก็เสียวๆอยู่นะคะถ้าแบบพลาดนี่คือแบบเป็นสไลด์ลื่นเลยนะคะ ถ้าลงไปทางนี้ก็โอ้โห โอ้โห ลงไปเป็นแถวเลยนี่มาเร็วเร็วเร็วพี่เหมย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมาเห่าจริงๆรู้ละหมาเห่าจริงๆ
สไลด์ลื่น เอ้ยน้องชายน้องชายพี่แป้งเลยโอ้ หรูหรามาเห่าเห่าจริงๆนะเนี่ย ก็จะเป็นแบบเอ่อชนบทประมาณนี้นะคะก็น้องแป้งเขาจะพาไป เอ่อทางนู้นเนาะ จะไปทางไหนก่อนไปทางนี้ก่อนกัน
โอ้โหหมาหมาทักทายเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ ใช่ บนบ้านก็มีอ่ะ แล้วก็เก็บบรรยากาศ
นี่แหละหนูลาหมาเห่าหมาเห่าจริงๆ
อ่า ตาม แบบชนบทอะไรต่างๆไปให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะคนละนิดคนละหน่อยนะคะก็
ตอนนี้คือสองมือ
ก็จะเป็น
อ๋อ
หมู่บ้านแบบนี้นะคะ
อ๋อ
โอ้นี่บ้านสวย
อ๋ออันนี้เหมือน
โอ้
ซักกะเฮือก็ใส่นี่นะซักกะเฮือ
รู้สึก
หาที่ไป
กูห้าสิบปลายอันนี้เป็นเพื่อน
นี่
โอ้นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
รู้สึกว่า แต่งเต็มยศเลยเนาะ
โอ้ เนาะ
อืม
เขายังใส่ชุดชนเผ่าแบบว่า
เออ ยังไม่ใส่แบบธรรมดาขนาด
ยังดั้งเดิมอย่างเงี้ย
อ่า
อยู่วันธรรมดาใส่เงี้ยเนาะ
เราไปหาแม่ย่าเราดีกว่าเออแม่ย่า
ใส่อีกวันนะ เซอร์ใส่อีกวันนะ
เออ
อ๋อ
<laughs> แต่อีกวัน
อันอันดันหูนี่เปลี่ยนกุกวันน่ะ
อืม
วันไหนใส่หนึ่งอันหนึ่งอันเนี่ย
เออเออ
อ๋อมันเป็นดอกไม้ดอกไม้
อ๋อต้องเปลี่ยน
ดอกไม้
สดเนี่ยเนาะ
เออดอกไม้สวยๆ
ต้องหูนะคะคือแบบสวยๆเลยโอ
<laughs> ดอกไม้
ดอก้ไม้สดมันจะยัง
อ๋ออันสดๆเลยนะคะเด็ดแล้วก็มาใส่ทุกวันเลยเนาะ
เออสดๆเนี่ยเออ เออ
อ่
<laughs>
มันใส่ดอกไม้ยางเนี่ยดอกไม้
าดีดีดี เรายังไม่เคยใส่ลองไหมพี่เหมย
ดอกไม้
นี่
ต้องโอ้โห
<laughs> หูเราจะใส่ไม่ได้นะคะ
แม่แม่ยานะแม่ยา
อ๋อ นี่คือแบบมาอยู่บนนี้แล้วนะคะโอ้ยอันนี้คือแบบน้ำน้ำบนที่ไหนนี่
อันนี้ใช้
มาตั้งไหนนำเนี่ย
มาตั้งนี้
อ๋อตอยเอาตีนำเมมา
เออ
อ๋อต้องไปเอาที่ที่อื่นอีกนะคะแต่ว่าไม่รู้ที่ไหน <laughs> ไม่รู้ที่ไหน ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะโอ้โหเหมือนนักท่องเที่ยวเลย <laughs> เมืองเชียงตุงเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่าตามวัดนะคะพี่น้องแอนนะคะ อ๋อ
พี่น้องแอนตากแดด
อ๋อตักแดด
ตากแดด
เออ <laughs> แอนตากแดด
อ๋อพี่น้องแอนตักแดดนะคะ
ตากแดด
อ๋อไปตั้งปุ่นก่อนแล้วไปวัดนี่
เออมาตั้งนี้ก็ไล่
อ๋อเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่ามีบันไดอะพี่ ไปทางนู้นเหรอ
มาตั้งนี้มาตั้งนี้
บันไดสูงค่ะอันนี้
อ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้เออที่เขาเรียกเราเราไปด้วย <laughs> ไปไหนไปกันพี่ไหม โอ้รู้รู้จากตรงนี้ไปบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้เดินตามมาเป็นแถวเอาไปทางนี้นะคะอ่า เฮ้ยเยอะ เยอะนะนี่ เดี๋ยวขึ้นไป ข้างบน เฮ้ย มาแล้ว เราไปอีกทางหนึ่ง
โอเคได้ยัง
ถ่ายภาพอยู่ คนแล้วโอ้อันนี้เป็นอีหยังเจ้าเจดีก่อ
สวยไหม
อันนี้คือเจดีก่อ อันนี้เป็นคาร่า
โอ้ตอนนั้นซื้อหน่อยก็ใส่ตังหัว ได้ยัง
เดี๋ยวเรามาดูเรามาแจกขนมเด็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่า พระธาตุนะคะพระธาตุก็คือแบบเล็กมากนะคะสาธุนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะก็จะเอ๊น้องชายน้องชาย ก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นวิหารนะคะวิหารแบบเล็กมากนะคะวิหารที่พี่น้องแอนวานตักแดดนะคะเมื่อกี้น้องพูดว่าหมู่บ้านอะไรนะลืมแล้วว่าที่จริงชื่อว่าอ่าวานตักแดดนะคะที่น้องแอนเขาพูดเมื่อกี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เจดีย์นะคะ นี่คือแบบ เอ่อเจดีย์เล็กๆนะคะน้องแป้งยืนยังสูงกว่าเลยนะคะ
เดี๋ยวไม่ต้องมาอยู่หลังมาอยู่หน้าทุกปี
ค่ะเดี๋ยวเราไปแจกขนมเด็กๆนิดนึงนะคะ
ขยับเข้ามา
ตายโอ้
ใกล้ไปเออได้ก็ไปแจกขนมไปอะไรไปข้างในก่อน เอาอย่างละอันเหรอ
นะคะ เอาแบบ ไปมาทางนี้อ่า
เคยเคยยังแอลเรา
ทางไหนนี่ทางนี้เหรอ
ปล่อยไม้กันตัวปวดปวดทำแบบมันทำได้ไหมเยอะ
มากูเป็นอีกอันนึง
ไหนนะคะแม่
เผื่อไม่
เห็น
เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ถึงครับ
แป้ง ช่วย เอาหมดแล้ววันนี้ มันไก่นะ
ก็ตรงนั้นอ่ะ
อืม
ทำมาตั้งก็ได้
ขนม ยินลีค่าเลยแหละ
เออยินดีค่ะยินดียินชม
เออยินลียินจม
จมไข่
คนใจมีชาวเก้าคนมีมีชาว
ยินลีได้กำแอนมาซื้อ
ติงมูลติงศีล
เจ็ดกันนะ
ติงมูลติงศีล
<laughs> จริง
ติงมูลติงสีเนอร์
เนี่ย
ติงมูลติงสีหมายถึงแบบว่าเออว่าที่ก็ยินลีนำ
ตุ้ย
หลี
นำเนอร์เออขอบคุณจักนักเนอร์
เออยินดีน้ำน้ำยินดี
อืม
ติงมูลติงศีลยินดีใหญ่ๆน้ำน้ำ
ติงมูลติงสีเออ
สิกไม่ได้
ติงมูลติงสีเนอร์
สิกเจ้าห้อยเหมือนกันเหรอผมเจ้าห้อยมันไหน
นี่ทำไมเออ
มาที่สิบปันเนี่ย
ใช่ไหม สิกได้ไหมอ่ะ
เอาอันนี้สิบเขียนไว้ไว้
อย่างที่กา
เอออันนี้คำตาตรงไหน
เออ ไม่วะ
เออมันได้กับสองอันมามันต่างสิบเนี่ย
เออสั่งสองอันน่ะ
เออ
เออมันต่างสิบ
นี่สิกยังไง หมดแล้วอ่ะเออหมดแล้ว
เลอะเลอะก็เขาเอาไปตั้งตั้งใจกับ
ฮะเอาไปแล้ว
ลูกอ่อนน้ำเต็มปากขนาดตั้งใจ
อ่ะ
ตั้งใจนะ
เราไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ ถ้าแบบเราบอกล่วงหน้าก็คือจะจัด
เนี่ยวันนี้เป็นพระเอกเลยนะเนี่ยธนาที่ไหนแม่หลาย
ชุดอ่า
นี่
กล้องเลย
พระเอก
ชน
นะคะ
พระเอกอัน
เผ่าให้ดู
มันมีสองสาย
น่ะ
เยอะเลยนะคะ
เป็นมินตาเอาเนาะที่สุนัย
น้ำดินเก่าเนี่ย
เป็นมินตาเนี่ย
เย
เราตัวแรกได้ควา
มินตา
้
มค่ายในในหนึ่งสองสามสี่ห้าลูก
กำเปิดติมาเอวแล้วไรนะ
โอ้
เป็นเป็นมินตาน้ำดินเก่าเนี่ยเนาะ
เออน้ำ
น้ำเดียนเก่า
นี่
เก่า
<laughs>
ไม่ยาไม่ยาสุดใจหลามโย
เนี่ยไม่อยากไม่นี่
โอ
โอ้ใจหลามเหมือนกัน้ เมียใจหลาม
เมียก็แต่งแบบ
เมียใจหลามเนอะ
เต็มยศเลยนะเนี่ยคนนั้นคนที่ใส่หมวกอ่ะเออ
นี่เห็นไหมกล้องนี่หลายกล้องมากเลยนะเนี่ยเต็มสิบเลยนะ
มีสองสายเองนะแต่รอดแต่รอดนะ
เนาะ
อ่า
มีสองสายก็
สายมันมีสองสายเองเออ
โอ้กีตาร์มีแค่สองสายนะคะ
แต่ว่า เออแต่ว่าเสียงนั้นของหมอเขาเสีย
เขาเรียกกีตาร์ใช่ปะ
รอที่ศูนย์หมอเรียนมาหลายปีแล้ว
อ้าว อาสักเขา พาที่ปีไป
ก็หมอเนาะ
อ๋อ
โอ้
หมอมาเป็นห้าสิบปีแล้วเรียนตั้งแต่เด็กๆอะ แต่ดนตรีนี่อยู่สองปากปีแล้ว
ใช่ ไม่ใหญ่
ตามตัวคนอ่ะ
ห้องเพลงจอมเนาะมาอะไรอ่ะ
เดินทางไปนะคะ
ห้องจอมอ่ะจังหมอห้องเพลงจอมมันอ่ะ
มาเนี่ยจากไม่ยิงเขาจ้างห้อง
อ่า
อ๋อ
อ๋อไม่ยินเขาห้องไง
<laughs>
โอเคแล้วก็ไปเนอะ ไปเลย
หลายวันมาแทง เดี๋ยวแม่เลี้ยงน้องแป้งจะเอาของมาลงมาจาง ไอ้ป้าไม่ยาเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วนะคะนี่
ไม้ละกัน
พี่น้องชาวแอ่นที่นี่นะคะ
แต่งเต็มยศอย่างนี้ทุกวันนะดอกไม้ก็
เออ คือแบบฟ้อนรำแล้วก็
ใส่ใส่แบบ
อันนี้ยังไม่เต็ม
อ่าเล่นอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะคะ
ยังไม่เต็มเพราะว่าถ้าเราโทรมา ล่วงหน้าเขาจะแบบ
อันนี้อันนี้คือแบบใส่ประชุดประจำประจำวัน
ห้าสอง เดี๋ยวรู้
นี่พ่อ ให้ของฝากเยอะเลยนะคะเนี่ย <laughs> อ๋อเท่าเก๋อะ เป็นเท่าเก๋ในวันเนี้ยอ๋อ
เก๋ก็
นี่คือแบบเล่นกีตาร์อะไรให้ดู
สองปากปีแล้วอ่ะนี่
อืม
โอ้สองร้อย
เออ
ปี
เออ
โอ้ นี่นะคะคือแบบสองร้อยปีแล้วนะคะ เออเออนี่ก็คือเป็นอ่าวิหารนะคะวิหารเล็กๆนะคะพี่น้องชาวแอ่นที่นี่นะคะ
วันนะดอกไม้
เออคือแบบฟ้อนรำแล้วก็
ใส่ อันนี้ยังไม่เต็ม
อ่าเล่นอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะคะ
ยังไม่เต็มเพราะว่าถ้าเราโทรมา ล่วงหน้าเขาจะแบบ
อันนี้อันนี้คือแบบใส่ประชุดประจำประจำวัน
เราไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะถ้าแบบเราบอกล่วงหน้าก็คือจะจัด
เนี่ยวันนี้เป็นพระเอกเลยนะเนี่ยธรรมดาที่ไหนแม้หลาย
ชุดอ่า
นี่
กล้องเลย
พระเอก
ชน
นะคะ
พระเอกอัน
เผ่าให้ดู
มันมีสองสายเป็น
น่ะอ๋อ
เยอะเลยนะคะ
มินตาเอาเนาะที่สุนัย
น้ำดินเก่าเนี่ย
เป็นมินตาเนี่ยฮัลโหลก็แหละใจความถ่ายในในหนึ่งสองสามสี่ห้าลูก
เอ๊
กำเปิดติมาเอวละลายนะ
โอ้
เป็นเป็นมินตาน้ำดินเก่าเนี่ยเนาะ
เออ
น้ำดินกะ
นี่
<laughs>
สายเองอ่ะ
แม่ยาแม่ยาสุดใจหลามโย
เนี่ยไม่อยากไม่นี่
โอ้เอ้ย
โอ้ใจหลามอีกอ่ะ
เมียใจล้ำเมียก็แต่งแบบ
เมียใจหลามเนอะ
เต็มยศเลยนะเนี่ยคนนั้นคนที่ใส่หมวกเออ
นี่เห็นไหมกล้องนี่หลายกล้องมากเลยนะเนี่ยเต็มสิบเลยนะ
มีสองสายเองนะแต่ก็แต่ก็นะ
เนาะ
มีสองสายก็
สายมันมีสองสายเองเออ
โอ้กีตาร์มีแค่สองสายนะคะ
แต่ว่า เออแต่ว่าเสียงมันของหมอเมื่อกี้อ่ะ
เขาเรียกกีตาร์หรือเปล่า
โรตีศูนย์หมอเรียนมาหลายปีแล้ว
อ้าว อาสักเขา พาที่ปีไป
ก็หมอเนาะ
อ๋อ
โอ้
หมอมาเป็นอาที่ปีท้ายเหรออันนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ แต่ดนตรีนี่อยู่สองปากปีตั้งแต่
สามจูก้นว่ะ
ห้องเพลงจอมเนาะอะไรอ่ะ
เรากลับ เดินทางไปนะคะ
ห้องจอมอ่ะจองหมอห้องเพลงจอมมันอ่ะ
มาเนี่ยจะไม่ยิงเขาจังห้อง
อ่า
อ๋อ
อ๋อไม่ยิงเขาห้องไงอ่ะ โอเค
โอเคแล้วก็ไปเนอะ ไปเลย
หลายวันมาแทง เดี๋ยวแม่เลี้ยงน้องแป้งจะเอาของหลวงมาจาง
สาธุเนอะสาธุ
ป้าไม่ยาเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วนะ
แต่ง
ไปแล้วไปแล้วนะคะนี่
ไปแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะกลับอ่าจะกลับแล้วนะคะก็ลาอ่าลาพี่น้องอ่าพี่น้องข้างบนนี้เนาะก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าแบบเราบอกล่วงหน้าได้แบบนี้เขาก็จะแบบเตรียมชุดอะไรต่างๆนะคะที่แบบอ่าชนเผ่าทางนี้นะคะก็จะมาเต้นให้ดูนะคะ <laughs> จะตกบันไดนะ
เอ้ยมองแต่โทรศัพท์เดี๋ยวหน้าชูไปนี่นะเสียพร้อมแล้วอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ เฮ้ยถ้าเขาเขาบอกว่าถ้าเราบอกล่วงหน้าเขาจะแบบเตรียมอะไรไว้เลยนะคะเตรียมแบบเอ่อจัด
ใช่ใช่ เราไม่ก็ไม่รู้เนาะมันติดต่อกันยากใช่ไหม
ฟ้อนรำอะไรแบบนี้ใช่
ก็ไม่รู้จักเบอร์เขา
ก็ ค่ะ
นี่
มันไกลเนาะมันไกลจากในเมืองด้วยนะคะ
หอบมาหอบไปเพราะขยะก็เอากลับไปอีก
<laughs> ใช่มันเหลือมันเหลือก็คือแบบเราจะแจกตามทางไปแบบนี้แหละเนาะ
อันนี้ขยะขยะ
ค่ะไอ้ขยะเหรอ
เออ
หรือว่าเหลือขยะ
เหลือนิดนึงเหลือลูกอม
<laughs> อ๋อเหลือลูกอม ค่ะ ก็เราก็จะกลับแล้วนะคะก็ทยอยกันลงมาเพราะว่ามันเป็นแบบดอยอะไรอย่างนี้ลงไปเลยนะคะ
เอ้ย ฮะ
ฮะ
อมไม่เป็น
หามา โอ้
อมให้หมดเลยนะเดี๋ยวอมไม่เป็น
ก็ฝึกไว้ดิฝึกไว้ดิ
นี่นี่สองคนสองคนสาสา ได้ได้ได้ เอาเก็บภาพอ่ะเฮ้ย
เอ อโซภาพสาวสาวสวยๆนี่พี่ปองกันมาส่งนี่เพื่อนมาส่งเห็นไหม
นี่นี่สาสวยสาสวย สาวสาวท้าขี้เหล็กนี่ค่ะนี่นี่
เฮ้ยเธอกลับบ้านแล้วเหรอ วะเอออันนี้
ไม่สูงค่ะสาวท้าขี้เหล็กค่ะ
ไม่สูงค่ะ
จะสั่งค่ะ
ซื้อคำตาลค่ะ
ซื้อคำตาลค่ะ
อยู่ตากิเล่ค่ะ มาเก่าข้ามค่ะ
อ๋อมากล่าวคำนะคะเฮ้ยนี่สาวสาวที่ไหนเนี่ยสาวที่ไหนเนี่ย
มาเก่าหัวข้าม สะ สาวเจียงตุง
ถ่ายรูปให้หน่อย
เออมีแฟนยังเออสวัสดีค่ะเออ
ค่ะสวัสดีค่ะมีแล้ว
ที่ไหน
สวัสดีสองรอบนะคะ
น้องนางสาวเจียงตุงหน่อยเดี๋ยวเรา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย
นี่ว่าโอ้ไม่คือแบบสนุกอ่ะ
จะถามบอกว่าสาวๆไปที่ไหน เอ้ยต้องตอบปากกอยนะ
อ่า
สาวสาวน้องนางเอามาเลย
อะไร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 โอ้ยสาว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 ลงดอยลงดอย
ใช่เมื่อกี้
จะทำสไลเล่นหรือเปล่าเนี่ย เอาพี่เหมยหายพี่เหมยเร็ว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 
เมื่อกี้ไปเป็นแอนแล้วตอนนี้เราจะไป
โอ้น้องแป้งไปไกลแล้ว
ไปแอนต่ออีก
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อมาดูกันอีกทีนะคะตอนนี้เราก็อ่าแบบมาลุยตากแดดนิดนึงนะคะเฮ้ยก็ก็เป็นหมู่บ้านตากแดดเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยอ้าวเมื่อกี้เขาบอกว่าตากแดดอะไรอย่างเงี้ย
น้ำดินเก่าน้ำดินใหม่นี่นะ
มันมีสอง
มีน้ำดินเก่ากับน้ำดินใหม่
เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าตากแดดอะไรเงี้ย
ตอนนี้เป็นน้ำดินใหม่
อาจจะแบบ อาจจะอาจจะแบบมีสองชื่อก็ได้ ชื่อเก่ากับชื่อใหม่อะไรแบบนี้นะ
ใช่
โอเคขึ้นรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อก็มาว่ากันอีกทีนะคะ
อันข้างล่างเป็นน้ำดิน
โอ้กับน้องแป้งนี่
ผ่อนหย่อนใจ
ค่ะตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะจะมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
อะไรประมาณนี้เนาะ สาธุเราขออนุญาตมาถ่ายทำซีรีส์นิดหนึ่งนะคะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าดินเลย
โอ้โห
จะจอดที่ร่มเนี่ย
นะคะ แล้วก็ขึ้นดิแล้วก็อยากอยู่ที่ร่มๆอะเนาะ
โอ้โห
จอดที่ร่มมันวะ
เอาในหมู่บ้าน
ถึงแล้วค่ะโอเคโอเค
มันแตะแตะ
อ๋อที่นี่ก็สร้างอันนี้
โอ้อืม
เอาเลย ลงนะคะ ลงรถก่อนนะคะ นะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมขนมนะคะเออตรงนี้ก็มีนะคะคือว่าอ่าอันนี้มันฉีกยากเนาะก็เลยแบบต้องเอามีดมาแล่ มีดเล่อ่าต้องทำแบบนี้นะคะเอ๊ะสาวสาวสาวกับบ่าวๆช่วยกันนะคะ เพื่อนๆนะคะก็อ่าตอนนี้
เก็บไปอมเก็บไป
ก็ พี่เหมยอมเลยอมเลยลูกอม
ไม่อมแข่งกันว่าใครจะหมดก่อนถ้าหมดก่อนนี่ชนะนะ
นี่ แข่งกันเลย
สองคนจะอมนั่นน่ะสอง
เออมีมีกี่ลูกอะเหลือเยอะไหม
เอาเลยเอาเลย
โอ้
เอาเลย
ไม่อม
ขอบคุณค่ะ
ไม่อม ไม่อมเล่น
ไม่ได้ลูกอมแล้วดีใจมากเลยอมยิ้มอมยิ้ม
ได้ทุกอม ได้ทุกอม
<laughs> นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรา
ร้อนมากเลย
อ่าเตรียมอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปแจกก็โอ้น้องๆเขาคือมาเยอะมากเลยค่ะ
เออ
อ๋อ
เขาจะมาฟ้อนเลยเขาก็
ค่ะ แจกเลยเออ ไปเดี๋ยวนะ ก็อ่าตอนนี้เราก็มาแล้วนะคะโอ้เยอะมากนี่ เดี๋ยวเราไปในวัดก่อนหรือว่าไงเฮ้ยคนละเลยคนละเลย <laughs> โอ้แต่งชุดแบบสวยมากเลยนะคะ อ๋อ ไปไปในวัดก่อนเนาะไปในวัดก่อน เนี่ยคือแบบเป็นเป็นในวัดนะคะในวัดที่หมู่บ้านนี้นะคะ อ๋อมาอีกหนึ่งหมู่บ้านแล้วนะคะแต่งตัวสวยมากเลยนะคะเอาเป็นสาวอ่ะ เป็นสาวอ่ะ อืมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อนนะคะ ไปเลยไปเลยสาวสวย โอ้ยโอ้ยแม่ ค่ะก็ ตอนนี้นะคะเราก็มาไหว้พระเสร็จแล้วเนาะก็พี่น้อง แอ่นเขาก็มา มาไหว้พระด้วยนะคะคือมาเยอะมากนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปแจกขนมนะคะนี่ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะโอ้ ท่าทางทางงามๆเอ้ย <laughs> อ่าสวยมากนะคะแต่งตัว อ่า สาวๆมาแล้วสาวๆมาแล้วโอ้เพียบเลยนะคะเยอะมาก อ่า วันนี้เราก็ เออใส่รองเท้าก่อนนะ อืม อืมเดี๋ยวโอ้ย ให้ข้างกล้อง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 อะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมไม่จ้าปั่นก็ได้ไหวถ้าขวัญ ราจ้าปั่นถ้าสองหนู
โอ้เขาตัวน้อยเอ้ยมันหย่อนนะ มัดโบมาเลยมัดโบมันเปลี่ยนกับอะไรเปี้ย
ว้า อ้าวเรายอมหมดตะ เอ้ยก็แบบรออาเฮ แบนลงบลา รออาตะหวน คืออันนี้ไปโนอายุอา อย่าลังใต้ อ่ะมาเป็นหลังนู้จะอ่าน โอ้โอ้
เออตรงไหนตรงหลังไหนวะ
เออตั้งหลัง
นี่เด็กๆก่อน
โปรมาโอเคตัว
นี่เด็กๆก่อน
โอ้โหออกมาเพียบเลยนะคะ ก็ตอนนี้ออกจากวัดมาแล้วนะคะ เราก็มาชมอ่า อะไรนะหมู่บ้านนะคะ แบบชนบทแล้วก็ไม่มีอ่ากำแพงกั้นด้วยนะคะ เหมือนแบบบ้านเดียวกันคุ้มเดียวกันเลยนะคะ ที่นี่
ต้องสวยเลย
เฮ้ยสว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 ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มาแอวบ้านเนอะบ้านพี่เหมยนะนี
เอ อโอ้ยพี่เหมยบ้านพี่เหมยอยู่เชียงตุงแล้วนะคะ
่บ้านพี่เหมยนะเออ
ใครมาก็มาเยี่ยมพี่เหมยได้เนี่ย
พี่เหมยเพิ่ง ใช่พี่เหมยเพิ่งย้ายมาอยู่นี่นะ
จะพอนอนไหมอ่ะ
<laughs>
สาวอาคาค่ะเดี๋ยวมาเที่ยวบ้านนะคะ
เออ
พี่ทุกคน
สาวอากาศ
สาวแอนนะ
เล่นเล่น
เออสาวแอน
สาวแอนสาวแอน
เออแอนแอนพี่น้องแอนบอกคำแอนสักคำกะ
สาวแอน พี่แอน
อ่ะ
ขอกับแอน
ไปไม่
พูดไม่ออก
สักก้า
เป็นเลย
พูดไม่ออกไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กรุง
มมมมมันเจ้าได้ไหมมมมมมม
ไปอยู่กรุงมานานน่ะ
อ่าก็เลยลืม
จำจำจำไม่ได้แล้ว
<laughs> พี่เหมย
เดี๋ยวต้องส่งรูปก่อน
แซวกันเล่นๆนะคะ
โอเคอ่ะ
โอ้ยโอ้ยตะกล้องตะกล้องตะกล้องก็สวย
ต้องส่วนตัว
คนสวยก็สวยเออคนถ่ายอะไรนะคนอะไรเขาเรียกว่า
จะบอกว่าคนถ่ายก็สวยอ่ะ
คนถ่ายก็สวยคนเก๊กค่าก็สวย
ใช่
เออแล้วคนที่อมลูกอมก็ก็น่ารักเอ้ย
เหมือนเราอยู่นี่นี่
อมเขาน่า อมแล้วน่ารัก
อมยิ้มอมยิ้ม
ต้องอมนะอมแล้วน่ารักนะ
เอ อค่ะ
กลับหน้าไม่ได้อ่ะ
โอ้กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อ่า
โอ้
นั่นเสร็จแล้วเนาะ อ่ากลับแล้วกลับแล้ว บ้านใครบ้านมันนะคะ
แจกเลยกินเลย
ใช่ก็แจกด้วยกินด้วยไป โอ้โห พี่เหมย เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวทำบ้านเขาพังพี่ <laughs> ยิ้มก่อนยิ้มก่อน <laughs> โอ้ยอันนี้มันเหะหมักตา
ก็เอาเอาเอาเฮ้เฮ้เฮ้
เออเอาเอาเอาบังออกเออต้องสั้นต้องสั้น อุ้ยตะกล้องเหงื่อแตกแล้วอะตะกล้อง <laughs> ร้อนมาก
ก็ ร้อนมา ก
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ คือแบบอ่า พี่น้องเขาก็คือแบบมาเยอะมากเนาะเดี๋ยวเราไปแล้วนะคะ เอ้ย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็กลับแล้วนะคะ ย้ายมาอยู่ข้างหลังเนี่ยสาวสวยสาวสวย ไปแล้วค่ะ กำลังขับรถอยู่นะคะไปแล้วไปแล้วเนาะบ๊ายบายปิดคลิปก่อนนะคะ